สวัสดีครับผมนายธนเขมนันท์เสอุ่นนะครับอาจารย์พิเศษวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลักสูตรพัฒนาอาชีพรายวิชาการตลาดออนไลน์บนแพลตฟอร์มยอดนิยมนะครับซึ่งเราจะศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์การจุดประกายความคิดเพื่อสร้างสินค้าออนไลน์ กลุ่มลูกค้าเพื่อการทำการตลาดออนไลน์การสร้างเนื้อหาหรือ content การปิดการขายและการกระจายสินค้า ซึ่งเราจะเรียนรู้ด้วยกันทั้งหมด 5 หน่วยนะครับหน่วยที่ 1 คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ ข้อในหน่วยที่ 2 ก็คือนักการตลาดออนไลน์นะครับคืออะไรมีความสำคัญอย่างไรมีบทบาทอย่างไรนะครับ ในหน่วยที่ 3 ก็คือกลุ่มลูกค้าเพื่อการทำการตลาดออนไลน์ ในหน่วยที่ 4 เราจะพูดกันเรื่องของการสร้าง content เพื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ และบทที่ 5 คือการปิดการขายและการกระจายสินค้าครับแล้วเจอกันในคลาสครับ